สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องชายชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะคะข้างหลังก็จะมีนักท่องเที่ยว
เที่ยว
อ่ะต่อเลย อ้าวมี คนมาเที่ยวเยอะไหม
เยอะค่ะ
อ่า เนี่ยใครเอ่ย
ตีครับ
อ๋อตีน้อยร้อยล้านโอ้ใครซื้อเสื้อให้เนี่ย ใครซื้อเสื้อให้ครับ
ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วจะได้มายังไงขโมยเข้ามาเนี่ย
ไม่ของพี่เดีย
ฮะ อ๋อของพี่เดียโอ้ วันนี้เรามาที่ไหนตีตีน้อย
ห้วยจระเข้มาก
โอ้อยู่ไกลจากบ้านเราไหม
ไม่
ไม่ไม่ไกลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ น้องฟ้าสวยไหมน้องฟ้า
สวยค่ะ
โอ้